ทีนี้อาจารย์บอกว่าสหรัฐเนี่ยก็รู้ว่าว่าว่าเนทันยาฮูไม่อยากให้ไม่อยากให้เกิดการเจรจาขึ้นถูกไหมอาจารย์ ทีนี้มากกว่านั้นอาจารย์ขยายความให้หน่อยว่า เนทันยาฮูเนทันยาฮูเอ่อเนทันยาฮูเนี่ยกลัวแสนยานุภาพอื่น แล้วกลัวดุลอำนาจมันเปลี่ยนเนี่ยแสดงว่าอิหร่านมาถึงจุดจุดนั้นที่เขาดุลอำนาจเขาสูงขึ้นจริงๆนะอาจารย์
อ่ะครับ งั้นลองนึกภาพตามว่าเขาบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กัน อิหร่านหยุดพัฒนานิวเคลียร์
เออ
นะฮะ แล้วก็ แลกกับอิหร่านถูก ยกเลิกการคว่ำบาตร
อ่า sanction เออ
อิหร่าน สามารถที่จะขายน้ำมันได้
อืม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 
อะไรได้ถูกไหมฮะ แล้วอิหร่านก็เอาเงินนั้นไปทำอะไรฮะ พัฒนาประเทศ
อ่า
บวกกับพัฒนาขีปนาวุธของตัวเองเพราะว่ามันไม่ได้ห้ามเรื่องขีปนาวุธนะฮะ
อ่า อ่าอันอื่นก็ว่าไปวุฒิก็ว่ากันไป
เพราะฉะนั้น ขีปนาวุธก็จะพัฒนาไปอีก
โอ้
แล้วลองดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยขีปนาวุธของอิหร่านถล่ม
อาจารย์
อิสราเอลขนาดไหน
เละเลย
แล้วถ้าปล่อยต่อไปเนี่ย นะมันมันจะยิ่งมันจะยิ่งอันตรายสำหรับอิสราเอล
อ๋อ เขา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 มองแบบนี้นะอาจารย์
นะฮะ ครับนี่ยังไม่นับรวมว่าไอ้ดุลอำนาจในภูมิภาคที่ วันนี้ อิหร่านกับอาหรับเนี่ยนะฮะเขาปรับความสัมพันธ์กันเขาดีกัน
อืม อืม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 
ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้านี้ซึ่งซึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงสั้นๆ
ครับ
นะครับก่อนเนทันยาฮูเนี่ยนะฮะ ก็คือนัฟตาลีเบนเนต
อืม
เขาวิจารณ์เนทันยาฮูอย่างรุนแรงเขาบอกว่าเนทันยาฮูเนี่ยล้มเหลวมาก
อืม อืม
ที่ปล่อยให้อิหร่านกับซาอุจับมือกัน ซึ่งนั่นทำให้อิสราเอลเนี่ยตกอยู่ในภาวะที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคย
มีมาโอ้โหณวันนี้กลุ่มชาติตะวันออกกลางเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่โอเคกับอิหร่านใช่ไหมอาจารย์
มีมา เขา
เขาเขาอยู่เฉยๆเขากลางๆประมาณนี้
วันวันนี้เขาประกาศแล้วว่าในปัญหาระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเขาสนับสนุนอิหร่าน
อ่า
ใครประกาศซาอุดิอาระเบียที่เป็นคู่ขัดแย้งหลักกับอิหร่าน
เฮ้ย เออใช่แฮะ
วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อุ๊ยอาจารย์
นะ
จริงด้วยอาจารย์แม้กระทั่งคุณจะ happy กับสหรัฐก็ตามทีนะอาจารย์
คือครับคือมันมีคำพูดหนึ่งว่า ความความความแตกแยกนะฮะของอาหรับเนี่ย นะก็คือ ความมั่นคงของอิสราเอล
อื้อฮือ
แต่ความเป็นเอกภาพของ อาหรับ นะครับหรือประเทศต่างๆในตะวันออกกลางคือความไม่มั่นคงของ
อิสราเอล
อิสราเอล
โอ้โฮเอ๊ะแต่เขาประกาศไปแล้วใช่ไหมประกาศไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแล้ว ที่สำคัญเรายังไม่ได้พูดเลยก็คือ อิสราเอลเป็นประเทศเดียวที่มีนิวเคลียร์ในตะวันออกกลางแต่ไม่ให้ประเทศอื่นมี
เออใช่ อื่นมี
นะฮะอันนี้มันเป็นภาวะที่ในทาง รัฐศาสตร์เขาเรียกว่า security dilemma
อืม
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางความมั่นคง
อืม
ตัวเองก็ห่วงความมั่นคงของตัวเอง
แต่จะต้องมีอ่า
จึงต้องมีแต่พอคนอื่นพอเรามีคนอื่นกลัวกลัวเราเขาก็ต้อง
ก็จะห่วง
มี
ครับ
เพราะไอ้นี่มีอีกคนก็ต้องมี
ครับ
นะฮะแต่เราก็จะสกัด ไม่ให้เขามี
ครับ
เนี่ยมันเป็นมันเป็น
โอ้โฮ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ฮะ
ผมกวนอาจารย์ สองสาม นาทีสุดท้ายครับอาจารย์
ครับ
ผมเหลือ สอง เรื่องนิดเดียวสั้น ๆ ผมอยากรู้ว่าเอา เอาเรื่องนี้ก่อนนะอาจารย์นะ ฉากทัศน์วันนี้อีกรอบนึงนะอาจารย์ สหรัฐโจมตีไปแล้ว ฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นฉากต่อไป อาจารย์มองว่าจบแบบไหน ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้ออาจารย์ฮะ
คือเอ่อถ้าจบแบบ คือคือถ้ามองว่าวันนี้อิหร่านรับความเสียหายต่อไม่ไหวอิสราเอลก็รับความเสียหายต่อไม่ไหวอันนี้ง่ายจบง่าย
อืม อืมเออมันไม่ไหวแล้ว มันมันเปลี้ยอ่อนเปลี้ยเพลียแรง
ไม่ไหวแล้วซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมคิดว่าทรัมป์เนี่ย เขามองเขามองเขาถึงให้เวลาสองสัปดาห์ซัดกันให้น่วมเลย
รออยู่ เออใช่แฮะ <chuckles> ใช่ ๆ อาจารย์
แล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะเข้าสภาวะที่ ทั้งคู่แย่
ไม่ไหวแล้ว
แย่ทรัมป์ช่วยหน่อย
เออๆ
คุยหน่อย
ๆ ๆ ๆ
พอแล้วแล้วตอนนั้นน่ะมันจะดีลง่าย
อา
ถูกไหมฮะ แต่ถ้ายังไม่ยอมกันยังอัดกันแบบนี้ เนทันยาฮูยังต้องการที่จะดึงอเมริกาเข้ามามากกว่านี้เนี่ย
อืม
นะฮะอันเนี้ยมันจะเป็น สถานการณ์ที่อันตรายละ
อืม
ที่รัสเซียก็ต้องขยับ
อื้อฮือ
นะครับขยับเข้ามาสนับสนุนอิหร่านไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเขาไม่ปล่อยแน่เพราะอย่างที่ผมเคยเรียนว่าอิหร่านกับเกาหลีเหนือเนี่ยมีฐานะสถานะตำแหน่งอย่างที่ใกล้เคียงกันถ้าทิ้งอิหร่านเกาหลีเหนือก็ไม่ไม่มั่นใจแล้ว
อืม อื้อฮือ
ถูกไหมฮะแล้วถ้า ปูตินเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งเดือดไปใหญ่ซึ่ง
เออ
มหาอำนาจเขาไม่อยากจะชนกันในลักษณะแบบนี้
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นว่าปูติน
ขนลุก
วิ่งคุยกับอิหร่านเหมือนกันวิ่งคุยกับอิสราเอลเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
คุณต้องถอยกันแล้ว
อืม
นะเพราะว่า รัสเซียเนี่ยนะเขาก็มีคนรัสเซียอยู่ในอิสราเอลเนี่ยจำนวนมาก
อือ ๆ ๆ
แล้ววันนี้อยู่กันไม่ได้แล้วนะฮะ สถานทูตปิด
อืม
คนเร่งออกจากอิหร่านจากอิสราเอลจำนวนมาก
ครับ ครับ
เขาก็กลัวว่าถ้ามันมัน ยกระดับลุกลามบานปลายเนี่ยนะมันจะกระทบกับคนของเขาด้วยฉะนั้น
ครับ อืม ๆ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 
ผมว่าต้องสังเกตตัวกลาง
อืม
แล้ววันนี้เท่าที่มองไปเนี่ยตัวกลางที่จะมีบทบาทสำคัญเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็มี รัสเซีย
อืม ครับ
นะฮะ ตุรกี
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นจีนนะที่ที่จะตามมาแต่แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นตัวแปร
ครับ อืม
สำคัญที่จะต้องคุยถ้าอยากจะหาทางลงกับปัญหานี้
อืม มันจะอยู่ในอีกระดับหนึ่งอะว่าคุณจะเอาอย่างไร
นะฮะ ใช่ฮะ
ถ
ใชู่ครับ
กไหมครับอาจารย์ กับอีกแบบหนึ่งคือซัดกันน่วมแล้วคุยกันได้ ถ
ใชู่ครับ
กไหม